ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมกับการเริ่มต้นเดือนที่ แปด ของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แป๊บๆก็เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของปีซะแล้ว เรียกได้ว่าเวลาผ่านไปเร็วมากๆ เอาละวิดีโอนี้ The Moof ก็พาคุณผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับ I Am Groot ซีรีส์เรื่องล่าสุดที่กำลังจะเข้าฉายใน Disney Plus ในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ โดยเนื้อหาก็จะมีการพูดถึงเรื่องราวของภาพยนตร์และก็ซีรีส์ของ Marvel เรื่องที่ผ่านๆมาด้วยนะครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมที่ดูยังไม่เป็นปัจจุบันก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ I Am Groot จะเป็นแอนิเมชันสามมิติที่อยู่ในจักรวาล เอ็ม ซี ยู และถ้านับ What If ที่มีการนำเสนอแบบการ์ตูนเข้าไปด้วย I Am Groot ก็จะเป็นเรื่องที่ สอง ที่ไม่มีนักแสดงจริงในเรื่อง คอนเซปต์ของซีรีส์นั้นเป็น short story เรื่องสั้นของเจ้าหนูน้อย Groot ที่ออกผจญภัยไปยังสถานการณ์ต่างๆ ที่จะประกอบไปด้วยจำนวนทั้งหมด ห้า ตอน และทาง Disney Plus จะปล่อยพร้อมกันในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้นะครับ ฉะนั้นดูรวดเดียวจบได้เลย ในแง่ของ production Marvel ได้เลือก Kirsten Lepore animator ชาวอเมริกันที่เชี่ยวชาญเรื่องการทำหนังสั้นและแอนิเมชันซีรีส์ โดยเธอเป็นที่รู้จักในผลงานการกำกับเรื่อง Bad Juby ให้กับแฟรนไชส์ Adventure Time ที่เข้าฉายใน Cartoon Network ในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ครับ Baby Groot จะยังได้วินดีเซลมาให้เสียงพากย์ ส่วนการที่เสียงของเขาเข้ากับกรูทในวัยเด็กก็เพราะว่าทีมงานด้านเสียงนั้นใช้ซอฟต์แวร์ปรับแต่งเสียงให้เข้ากับตัวละครมากที่สุด และนอกจากวินดีเซล I Am Groot ยังได้ Bradley Cooper มาให้เสียงพากย์ Rocket อีกด้วย ส่วนในฝั่งของงาน ทรี ดี Animation ก็จะเป็นผลงานของ Luma Picture ที่เคยร่วมงานกับ Marvel มามากมายหลากหลายเรื่องก่อนหน้านี้นะครับ เช่น Spider-Man Far From Home Captain Marvel Black Panther มาพูดถึงข้อมูลที่ได้จาก trailer กันบ้างครับ ข้อสังเกตสำคัญสำคัญที่ส่งผลกับเนื้อเรื่องก็คือช่วงวัยของกรูทที่แตกต่างจากในตอน Avengers Infinity War เพราะกรูทในฉบับซีรีส์นั้นย้อนกลับไปในช่วงที่เขายังเป็นเด็กอีกครั้ง ซึ่งก็จะตรงกับในเหตุการณ์ Guardian of the Galaxy ภาค สอง ในวิดีโอตัวอย่างเราจะเห็นยาน Ravager ของยอนดูที่แยกส่วนออกมา ไม่ได้เป็นลำใหญ่แบบในตอนแรกนะครับ นั่นก็เพราะว่ายอนดูเป็นคนทำลายห้องเครื่องยนต์ภายในจนทำให้ลำตัวกับส่วนท้ายของยานระเบิดกลายเป็นจุณในเหตุการณ์ที่เขาถูกลูกทีมหักหลัง ฉะนั้นเท่ากับว่า I Am Groot ก็จะเป็นเหตุการณ์หลังจากจบ Guardian ภาคที่ สอง ครับ ซึ่งก็จะเป็นรอยต่อก่อนที่ทีมตัวเอกจะไปเจอยานของชาวแอสการ์เดียนที่ถูกธานอสทำลายนั่นเอง ข้อสังเกตที่ สอง เป็นข้อมูลจากด้านการผลิตที่ระบุว่า ซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นการนำพากรูทกลับไปยัง Planet X ซึ่งเป็นดาวบ้านเกิดของกรูทนั่นเท่ากับว่าแม้จะเป็นเรื่องสั้น ห้า ตอนมัดรวมกัน แต่มันก็คงจะทำให้คนดูได้เข้าใจที่มาที่ไปของตัวละครนี้มากขึ้น เบื้องต้นก็คือกรูทนั้นจัดเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์ Flora Colossus ที่มีรูปร่างคล้ายต้นไม้พวกเขามีข้อจำกัดเรื่องการสื่อสารโดยใช้ภาษา เพราะผู้แต่งกำหนดให้เอเลี่ยนสายพันธุ์นี้มีเส้นเสียงที่แข็งกระด้างกว่าเอเลี่ยนทั่วไป พวกเขาจึงพูดได้แค่ประโยคสั้นๆ ประโยคเดิมๆว่า I am Groot สิ่งที่น่าสนใจก็คือปกติแล้วเราในฐานะคนดูจะเข้าใจประโยคสื่อสารของ Groot ผ่านการตอบโต้ และก็ reaction ของตัวละครคนอื่นๆในเรื่อง ทีนี้ถ้าในเรื่องมีช่วงเวลาที่ Groot อยู่คนเดียว ตรงนี้ก็น่าจะเป็นความท้าทายของทั้งทีมสร้างและผู้ชมนะครับว่าจะสื่อสารออกมาแบบไหน ให้มีความเป็น Groot และให้เราเข้าใจข้อความที่เขาบอกด้วย อาจจะด้วยน้ำเสียงท่าทาง หรือว่าอาจจะเป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสถานการณ์นั้นๆ
He's relieved you don't want him to.
Groot.
He hates hats.
I'm Groot.
On anyone, not just himself.
I'm Groot.
ซีนเปิดตัวกรูทใน trailer ก็ให้ความรู้สึกเหมือนไททันเปิดหลังคาบ้านมาทักทายครับ เพราะตัวเอกของเรานั้นตัวใหญ่มากๆ เมื่อเทียบกับเอเลี่ยนตัวจิ๋วที่ซ่อนตัวอยู่บนดวงดาวแห่งนี้ บริบทการนำเสนอแบบนี้ก็เหมือนเป็นการให้ความสำคัญกับกรูทนะครับ ในการเดียนภาคที่สอง Baby Groot นั้นเป็นดั่งเด็กน้อยที่ต้องได้รับความดูแลเอาใจใส่จากสมาชิกทีมคนอื่นๆ เราจึงได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของเขาบ่อยมากๆนะครับ ใครที่เฉยๆกับน้องจะกลายมาเป็น เอฟ ซี แน่นอนเมื่อดูการเดียนภาคสองจบ ทีนี้เมื่อบทของเขาเป็นน้องเล็กของกลุ่ม พอเป็นซีรีส์เดี่ยว ทีมสร้างก็คงอยากเปลี่ยนมุมมองให้กับคนดูเมื่อกรูทต้องเทียบกับสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็กกว่าทว่าแม้จะเล็กแต่เทคโนโลยีทางด้านของอาวุธอุปกรณ์ป้องกันก็เรียกได้ว่ามาเต็มครับ ทั้งป้อมปืน อาวุธประจำตัว โดรน jetpack คือพร้อมสู้กับกรูทแบบสุดๆเลยนะครับสำหรับเอเลี่ยนสายพันธุ์นี้ ยังไงก็ตามซีนนี้ก็แสดงให้เห็นว่า Baby Groot ของเราน่าจะไม่ได้อยากสู้ด้วย สุดท้ายน้องก็ตดออกมาเป็นใบไม้ เรื่องก็เลยจบแบบ happy ending เพราะใบไม้เป็นอาหารให้กับเอเลี่ยนกลุ่มนี้นั่นเองเผลอๆถ้าจะเชื่อมโยงกันแบบขำๆไม่เข้ากับทิศทางของ เอ็ม ซี ยู Phase สี่และ ห้า กรูทอาจจะถูกยกให้เป็นพระเจ้าโดยเอเลี่ยนตัวจิ๋วเหล่านี้เลยก็ยังได้ครับ จากนั้นตัวอย่างก็จะแสดงให้เห็นมุมอื่นๆบนดาว ลักษณะต้นไม้ที่แตกต่างออกไป กรูทที่เอาขนของอะไรบางอย่างมาทำเป็นผ้าพันคอ skill งอกใบไม้ขึ้นมาบนลำตัว แต่กำหนด pattern ให้มีลักษณะเหมือนกับใบไม้เป็นชุดที่เขาสวมใส่ คำถามก็คือกรูทแยกมาคนเดียวแบบนี้ได้ยังไง และเนื้อเรื่องจะเกี่ยวข้องกับ เอ็ม ซี ยู หรือเปล่า เท่าที่ผมหาข้อมูลเจอเขาจะบอกไว้แค่ว่า I Am Groot จะมีลักษณะเป็นเหมือนเรื่องราว spin-off ที่ไม่มีผลกระทบต่อไทม์ไลน์หลัก และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Guardian ภาค สาม โดยตรง ตามความเข้าใจของผมก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องดู I Am Groot เพื่อเตรียมตัวสำหรับ Guardian ภาคใหม่ แต่ตัวซีรีส์นั้นมีจุดประสงค์เพื่อสร้างสีสันให้กับตัวละครนี้มากกว่า และน่าจะมีแง่มุมที่ทำให้เราเข้าใจบริบทของ Baby Groot มากขึ้น ประกอบกับข้อมูลใน comic ก็มีชุดการ์ตูนที่วางจำหน่ายในปี สองพันสิบเจ็ด ในชื่อตอน I Am Groot ด้วยเช่นกัน เรื่องราวนั้นว่าด้วย Baby Groot ที่ต้องการผจญภัยในแบบของตนเอง เขามักจะชอบแอบขึ้นไปขับยานด้วยตัวเองนะครับ และบางครั้งก็ไม่ค่อยฟังคำเตือนของสมาชิกคนอื่นๆ กระทั่งยานของทีม Guardian หลุดเข้าไปในหลุม wormhole ในระหว่างที่พยายามจะหันลำยานกลับออกมานะครับ กรูทก็หลุดออกไปพร้อมกับกระสวยในขณะที่ทีม Guardian ออกมาจาก wormhole ได้สำเร็จทว่าพวกเขาก็มารู้หลังจากนั้นว่าเพื่อนของเขาอยู่ไม่ครบ กรูทหลุดหายไป และนั่นทำให้เจ้าเด็กน้อยกรูทตกลงไปบนดาวที่เขาไม่รู้จัก การผจญภัยแบบฉายเดี่ยวของเขาก็เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ตอนนั้น มันก็เลยมีความเป็นไปได้ครับว่าเราอาจจะได้เห็นสถานการณ์คล้ายๆกันแบบใน comic มาเกิดขึ้นจริงในซีรีส์ I Am Groot นั่นเอง ทีนี้ถ้าเรามาดูชื่อตอนที่หลุดออกมาก็จะประกอบไปด้วย episode ที่หนึ่ง Groot First Step ก้าวแรกของ Groot episode นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ Groot ต้องแยกมาตามลำพังครับ episode ที่ สอง The Little Guy เจ้าตัวน้อย อาจจะหมายถึงเอเลี่ยนตัวเล็กๆที่กรูทได้เจอแบบใน trailer และในเรื่องก็คงจะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่สงบศึกกันได้ episode ที่ สาม Groot Pursuit การตามหาของกรูทผมคิดว่าอาจจะเป็นการตามหาหนทางกลับไปเจอเพื่อนๆของเขาอีกครั้ง episode ที่ สี่ Groot Take a Bath และ episode ที่ ห้า ใช้ชื่อว่า Magnum Opus คำคำนี้เป็นสแลงที่หมายถึง a great work ผลงานอันยิ่งใหญ่ ผลงานชิ้นโบแดง ฉะนั้น Magnum Opus ก็คงแฝงนัยยะว่า episode นี้เราจะได้เห็นผลงานชิ้นสำคัญของ Baby Groot นั่นเองครับ เอาละครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดแล้วนะ ย้ำอีกทีนะครับว่า I Am Groot เข้าฉายใน Disney Plus ครบทั้ง ห้า ตอนในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้นะ ทีนี้ก่อนจากกันไป The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนของช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Advice ร้านอุปกรณ์ไอทีแบบครบวงจรทั้งจำหน่ายและซ่อม ประจำเดือนสิงหาคมนี้ ทาง Advice ก็มาพร้อมกับแคมเปญโปรหล่นทับลดทั้งเดือนลดสูงสุด สองพันสามร้อย บาท ส่งฟรีทั่วไทยช็อปมันทั้งเดือนกับสินค้าราคาโดนไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ลดทั้งเว็บสูงสุด แปดร้อย บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ gaming gear อุปกรณ์เสริมต่างๆ รวมไปถึงอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตคุณภาพเยี่ยม คุณผู้ชมที่กำลังมองหาสินค้าไอทีก็แวะเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึงไอที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Ophtus แว่นที่มาพร้อมกับเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าจากจอคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะตระกูล Exalted Stainless Steel ที่เป็นรุ่นล่าสุดของแบรนด์ ก็โดดเด่นเรื่องการออกแบบที่เรียบหรู วัสดุพรีเมียม และที่เจ๋งมากๆเลยก็คือตัวแว่นประกอบขึ้นโดยไม่ต้องใช้น็อต สเกลคือหนึ่งในห้ารุ่นที่ผมได้ทดลองใช้นะครับ ก็พบว่า Ophtus ในซีรีส์นี้ยังคงรักษาคุณสมบัติของการช่วยตัดแสง และความเบาบาง แต่ว่าแข็งแรงทนทานเอาไว้ได้เป็นอย่างดีทว่าผู้ใช้งานจะได้ตัวเลือกด้านดีไซน์กับวัสดุที่พิเศษขึ้น ยกระดับไปอีกขั้นเพื่อสะท้อนตัวตนของเราครับผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางเพจของ Ophtus นะครับ แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะ เอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
I am Groot.
I'm Groot. I am Groot. I am Groot. I am Groot.